สวัสดีครับ วันนี้พี่ก็ มาว่าด้วยเรื่อง เป็นเบาหวานทำไมถึงต้องเพลียนะพี่น้อง สาเหตุเพราะ ร่างกาย เอาอินซูลิน ไปใช้ได้น้อย ซึ่ง นั่นก็หมายความว่า คนที่เป็นเบาหวานเนี่ย ก็คือว่า ร่างกาย มีมีสองกรณี ก็คือร่างกายผลิตอินซูลินน้อย ไม่พอ กับปริมาณน้ำตาล ที่ เรากินเข้าไป หรือว่า อินซูลิน มีพอแล้วหรือมากกว่า แต่ร่างกาย ดึงเอาอินซูลินไปใช้ได้น้อย ผลก็คือ เมื่อร่างกายขาดพลังงาน ก็จะทำให้เกิดอาการความเพลียขึ้นมานะพี่น้อง ซึ่ง อย่างพี่นี่ คือถึงแม้ กินยาหรือไม่กินยา ร่างกายก็ไม่ไม่ไม่เพลียอยู่แล้ว เพราะว่าพี่ พิสูจน์มาแล้ว เป็นเบาหวานมาตั้งนาน แต่เพิ่งจะไปตรวจเจอ เมื่อเร็วๆนี้เอง แต่พี่ก็ยังสามารถที่จะ ขึ้นรถเมล์รถไฟ หรือแม้แต่มาเดินมาบนคลองได้อย่างสบาย คือ นั่นก็คือแสดงว่า ร่างกายพี่ มีพลังงานเพียงพอที่จะ สามารถ พาร่างกายพี่ไปไหนมาไหนได้อย่างสบาย ดังพิสูจน์กับ รูปพี่ พ่อแม่พี่น้องก็จะเห็นว่า เวลาพี่จะขึ้นรถคันไหนพี่ก็ถ่ายรูปเอาไว้ แต่ถ้าหากว่าถ่ายไม่ได้ก็คือผ่านไป อาจจะเรียกว่าเช่น ถ่ายไม่ได้ก็คือกล้องผิดมุมบ้างอะไรบ้าง และมันแค่เสี้ยววินาทีเดียวเอง ก็จะไม่ทันรถแล้ว ยกเว้นแต่ว่า ถ้าเป็นท่ารถนี่พี่น้อง อย่างสายยี่สิบเก้ามา พี่ก็ ถ่ายได้แล้ว ประมาณนี้ ฉะนั้น เมื่อเป็นแบบนี้ พี่ก็เลย ไม่รู้จะอธิบายหมอยังไง เพราะว่าหมอก็ถามว่าเพลียไหมอะไรไหม ซึ่งเป็นอาการปกติของคนที่เป็นเบาหวาน ซึ่งแน่นอนว่า ถ้าพี่เป็นเบาหวานพี่คงจะไม่มานั่ง ไลฟ์สด ให้พี่น้องได้ฟังกันหรอกพี่น้อง เพราะพี่จะต้องเพลียแล้วก็นอนอยู่ที่ ฉะนั้น สำหรับ ร่างกายคนที่ผลิตอินซูลินได้น้อย บางทีหมอก็จะใช้วิธีการฉีดอินซูลินเข้าไป เพื่อที่จะให้เกิดเรียกว่ามีอินซูลินมากพอที่จะไปเผาผลาญน้ำตาล ไม่อย่างนั้นน้ำตาลที่ อยู่ในกระแสเลือด ก็จะเรียกว่าก็ค้างอยู่แบบนั้น และบางทีพอน้ำตาลค้างมากๆเลือดก็ข้น ทำให้ เรียกว่า เกิดปัญหาอีกอย่างหนึ่งก็คือ เลือดไปเลี้ยงตามส่วนต่างๆของร่างกายไม่ไม่พอ เหมือนกับว่า มัน เลือดมันหนืดพี่น้อง ก็อาจจะทำให้เกิดอาการ มือชา เท้าชาได้ เพราะว่าจุด ที่ไกลที่สุด ของ ระบบเลือดก็คือ มือกับเท้านี่แหละพี่น้อง คือมือและเท้านี่ ก็จะเป็น ที่เรียกว่าที่รับอาการ รับเลือด เป็นที่สุดท้าย ส่วนสมอง พี่น้อง รับ เรียกว่ารับเลือดไปตั้งแต่เริ่มต้นเพราะว่า สมองนี่ขาดเลือดไม่ได้ แต่ถ้าเป็นเท้าเนี่ย ก็ยัง พอที่จะขาดได้บ้าง แต่ก็ไม่เยอะ ฉะนั้น มันก็จะเกิดอาการที่ว่า บางทีนั่งอยู่ดีๆมือชาเท้าชาบ้าง นั่นก็เป็นเพราะว่า เลือด ข้น ไปเลี้ยงอวัยวะส่วนนั้นไม่พอพี่น้อง มันก็เลยเกิดอาการมือชาเท้าชา เหมือนกับมือและเท้าเนี่ยจะบอกว่าฉันกำลังขาดเลือด เออพี่น้อง เพราะฉะนั้นแล้ว ก็ต้องมาดู พี่ก็ ยังนึกว่าพี่ในโชคดี ที่ได้เป็นเบาหวาน แล้วก็เอาเรื่องโรคเบาหวานที่พี่เป็นนี่แหละมาเล่าให้พี่น้องฟัง อ่ะ วันนี้ พี่ก็ขอบรรยายเอาไว้แต่เพียงเท่านี้ก็สวัสดีครับ